ฮอตตั้งแต่ยังไม่ออนแอร์กันเลยล่ะค่ะสำหรับละครเหมันตะวันรอนของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่ได้พระนางเคมีใหม่ อย่างแจมรชตะและวิววรรณรสประกบคู่กันครั้งแรก คลิปนี้พาไปส่องเบื้องหลังกองละครกันค่ะ เป็นคลิปที่พระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มแจมกำลังแต่งหน้าเพื่อรอเข้าฉากอยู่ บอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่าพอให้ได้หายคิดถึงแจมกันไปได้บ้างอะเนอะ งานนี้ เอฟ ซี เขาหวีดกันหนักมาก จนทำเอาแฮชแท็กเหมันตะวันรอนฮอตติดเทรนด์ X ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ละครไม่ออนยังปังขนาดนี้นะคะ ละครออนเมื่อไหร่เรตติ้งปังชัวร์ๆค่ะ เอฟ ซี อดใจรอกันแทบไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ในกองเนี้ยมันเป็นคนร้ายจริงๆนะ
ผมเหรอ ผมบอกแม่นะ
บอกอะไรบอกอะไร
แม่เขาว่าหนู
เออ แม่เมื่อกี้มันวิ่งไล่เตะหนูอยู่เลยค่ะ
ไม่ได้ทำครับ ผมไม่ได้ทำ ไม่ได้ไม่ได้
ศาลพระภูมิอยู่ไหน ไปศาลพระภูมิกับฉันเดี๋ยวนี้ แกมันสร้างภาพเป็นคนดี
ขอโทษแม่ขอโทษขอโทษแทนทุกคน
ไปเลย
เมื่อกี้ตัดตัดไอ้